สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้อง นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อนะครับ เลขก็จะออกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ 13 14 15 16 นะครับผม งวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางนะครับ ของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ หลังจากที่ดอลลาร์บ่ได้ตามเพิ่นก็หลายเดือนพี่น้องนะครับผม เนื่องจากว่าแม่เกดเพิ่นบ่ได้นำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่สบายนะครับผม ช่วงนี้อาการของแม่เกดก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยได้ส่งตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขง เลขวิ่งตัวเดียวพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งข้างๆ กันนะครับ แชทที่แม่เกดได้ส่งมาให้ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม เป็นแชทที่แม่เกดได้ส่งมาให้กับทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ แม่เกดบอกว่าช่วงนี้ยังทันได้ลงคลิปนะครับผม แต่ก็อยากเอาตัวเลขแนวทางนะครับ ให้ทางช่องดอลลาร์มาบอกมาเล่ามาเว้าให้เอฟซีฟังแน่นะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์สิเขียนให้เบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับ พี่สาวฝั่งโขง แต่ก่อนนี่นะครับ ของพี่สาวฝั่งโขงนี่ ทางช่องแม่เกดเพิ่นได้นำเสนอไปพี่น้อง เลขวิ่งเดินดีนะครับ จับคู่บางเทื่อเข้าเต็มๆ ตรงๆ เลยนะครับผม งวดนี้เพิ่นก็มีเลขวิ่งตัวเดียว แล้วก็จับคู่ให้นำนะครับ เลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับผม มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นให้มางวดนี้ 7 พี่น้องนะครับผม อ๋อ คันผู้ใดมีตัวเด็ดๆ เอาไปจับคู่ใส่เด้อนะครับ นี่ครับผม จับคู่ให้มานะครับ พี่สาวฝั่งโขงจับให้พร้อมนะครับ จับ 17 นะครับผม แล้วก็ 27 27 แล้วก็ 57 67 ครับผม ที่น่าสนใจนะครับพี่น้อง ก็คือตัวนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้บอกตัวเด่นมานะครับผม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม ที่น่าสนใจนะพี่น้องเนาะนะครับ ตามที่ดอลลาร์ได้ลงไปหลายๆ สำนักนะครับผม ก็มีเด่นมากกับ 1 กับ 5 นะครับ คันผู้ใดบ่มักบ่ชอบนะครับ ในชุดที่พี่สาวฝั่งโขงจับคู่มาให้ ก็สามารถเอาเลขวิ่งของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ เลขติดเลขวิ่งไปจับคู่ใส่กับตัวที่เฮามัก ตัวที่เฮาชอบได้พี่น้องนะครับผม พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ พี่สาวฝั่งโขงเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ กลับมาแล้วพี่น้อง 7 ถ้าสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องนะครับ วิ่งที่ 7 ตัวเดียว จับคู่ให้นะครับ 1 7 2 7 5 7 6 7 4 คู่ 4 ชุดนะครับ มักชอบจังใดพิจารณาเป็นแนวทาง เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผม ขอบพระคุณทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC นะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพี่สาวฝั่งโขงนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับแฟนคลับนะพี่น้องเนาะนะครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผม คลิปนี้เป็นของพี่สาวฝั่งโขงเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม งวดวันที่ อ้าว ลืมเขียนวันที่พี่น้องนะครับผม เว้ามาตั้งยาว ลืมเขียนวันที่ 16 เดือน 8 นะครับผม 67 ครับ เว้าจนว่าสิจบคลิป <laughs> นะครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัย FC นะครับ วันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 แคปหน้าจอเลยนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ